สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Star Soccer ที วี ครับ พาท่านมาที่ Etihad Stadium พร้อมกับคณะของ Big Cola ในแคมเปญ สามตัวแทนประเทศไทยดวลจุดโทษกับโจฮาร์ทนะครับ วันนี้พาทัวร์สนาม Etihad Stadium ของทีมเรือใบสีฟ้า แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กิจกรรมวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ประมาณ สิบโมงเศษๆก็ รวมตัวตรงนี้ครับ ที่ข้างหน้า Colin Bell Stand ทางเข้าของ stadium tour ของแมนซิตี้ กิจกรรมทัวร์สนามและ สถานที่ต่างๆของแมนซิตี้เนี่ยก็เพิ่งเริ่มเพิ่งจะได้รับความนิยมไม่เท่าไหร่นี่เองครับ ก็ฤดูกาลนี้หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีคนให้ความสนใจกันมากขึ้น และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของคณะของบิ๊กโคล่าที่มาเยี่ยมเยียนกันถึงถิ่นอีสต์แลนด์ นี่นี่เป็น ขอบสนาม Etihad Stadium นะครับ เดินจากอุโมงค์ทางเข้ามาเนี่ยก็จะมี ไกด์นะครับ คอยให้ข้อมูลตามจุดต่างๆ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่อัฒจันทร์ ของ Colin Bell Stand นะครับ ตรงนี้เป็น Trophy Room นะครับ ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในนี้ ในห้องนี้ก็จะมี ภาพประมวลต่างๆครับ เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นฤดูกาลยันท้ายซีซั่นครับ ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังเกมชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ในนัดส่งท้ายซีซั่น นะครับ นอกจากภาพนิ่งแล้วก็จะมีไฮไลท์ต่างๆครับ เหตุการณ์สำคัญสำคัญในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญครับ ห้องแต่งตัวนักเตะจริงๆครับของแมนซิตี้ ข้างในนี่ประดับประดาอย่างหรูหรานะครับ เบาะนุ่มครับ นิ่มเหลือเกินนะครับ คล้ายๆกับเบาะรถแข่งเลยนะครับ วันแข่งขันจริงเนี่ย นักเตะนี่ก็จะนั่งตามที่เห็นเนี่ยครับ แล้วก็ฟังเลคเชอร์จากกุนซือโรเบโต มานชินี นะครับ ก็ไล่เรียงกันมาครับ แล้วก็นี่เป็นเสื้อของโจฮาร์ทครับนายทวารมือหนึบที่เพิ่งร่วมกิจกรรมกับบิ๊กโคล่า ก็ถ่ายรูปกันหอมปากหอมคอครับ ก็เข้าช่วงปลายปีนี้ก็ตกแต่งด้วยบรรยากาศของคริสต์มาส มีเยอะครับ ซานตาคลอสสีฟ้า อันนี้เป็น รูป จำลองครับของโรเบโต มานชินี อันนี้คือทั้งหมดครับของกิจกรรมจากบิ๊กโคล่าในการมาเยือน Etihad Stadium สองวันก่อนที่ทีมงานของบิ๊กโคล่าจะกลับมาเยือนที่นี่ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างซิตี้กับยูไนเต็ดครับ